ตอนเทพบุตรพาลี บนเมืองสวรรค์ของพระอินทร์โอ้ยร้อนเหลือเกินเกิดอะไรขึ้นกับเรากันเนี่ยโอ้ย
โอ้ยพวกเราก็ร้อนออกไฟสูงเหมือนกันพะเยาค่ะ
พวกเราก็ร้อน โอ้ย ต้องมีใครใช้เวทมนต์ทำร้ายเราแน่ๆเลยไหนดูสิ นั่นไงไอ้ทศกัณฐ์ทำพิธีเผารูปปั้นทำร้ายเราและยังทำพิธีบูชาหอกกบิลพัทอีกด้วยหากสำเร็จตามกำหนดต้องเกิดภัยไปทั้งปฐพีแน่ ไม่ได้การละต้องไปขอความช่วยเหลือจากพระอิศวรให้ช่วยโดยด่วนแล้ว หอกกบิลพัทนี้เป็นหอกที่เราให้ท้าวลัสเตียนพ่อของทศกัณฐ์ไปนี่นะบัดนี้เจ้าทศกัณฐ์เอามาทำพิธีบูชาหมายให้มีฤทธานุภาพมากขึ้นไม่ได้การต้องส่งผู้มีฤทธิ์เสมอกันไปทำลายพิธีโดยด่วน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เอ๊ะนี่พญาพาลีถูกศรของพระรามสิ้นชีพไปแล้วนี่นะทำไมจึงมาเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ได้พระเจ้าข้า <laughs> หลังจากตายแล้วข้าได้ให้พาลีขึ้นมาเกิดใหม่เป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์เองนั่นแหละเมื่อถึงคราวจำเป็นจะได้เรียกใช้อย่างไรล่ะเทพบุตรพาลีเจ้าจงไปทำลายพิธีของทศกัณฐ์เถิด
พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
เจี๊ยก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 ยังจำได้หรือเปล่าเอ่ยคู่ปรับเจ้าประจำที่เคยเอาชนะเจ้าได้ถึงสองครั้งยังไงเล่า
ไอ้พาลีก็ไหนเจ้าถูกศรของพระรามตายไปแล้วดินะไงมาอยู่นี่ได้ล่ะงง
ข้าน่ะตายแล้วแต่ไปเกิดใหม่เป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์นู่นไง
เกิดใหม่เหรอ
ใช่
ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยหอกกบิลพัทเดี๋ยวนี้ล่ะ จ้า
อาโช
พาลีนั้นได้รับพรวิเศษจากองค์พระอิศวรหากว่าสู้กับใครแล้วก็ขอให้กำลังคู่นั้นลดลงไปครึ่งหนึ่ง
เจ้าตายซะเถอะ
โอ๊ย ไม่ไหวละขืนสู้ต่อไปเราต้องพลาดพลั้งเสียท่ากันมันแน่ๆต้องหนีก่อนแล้ว
ทศกัณฐ์นี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะที่เจ้าพ่ายแพ้แก่ข้า <laughs> ดับไฟพิธีของมันซะท่านพระอินทร์กับเหล่าเทวดาจะได้กลับเป็นปกติ เสร็จสิ้นภารกิจสักที
วันต่อมาขบวนทัพของทั้งสองฝ่ายได้ยกพลออกรบอีกครั้ง
ประจันบาน
ไอ้พิเภกมุดหัวอยู่ที่ไหนวันนี้ก็จะฆ่าเจ้าให้จงได้
อี ศึกครั้งนี้ท่านพี่ทศกัณฐ์ตั้งใจจะฆ่าข้าแน่พะยะค่ะ
อยู่นั่นเองเหรอไอ้พิเภก ถึงจะหลบยังไงก็หลบไม่พ้นหอกกระบิลพัดไม่ได้หรอกเฟ้ย
ไม่เป็นไรข้าจะสกัดให้เองอ๋อ เยอะอ๋อ
น้องรัก ไอ้อสูรชั่วตายซะเถอะ
โอ้ย ดีนะอาจารย์ได้ทำพิธีถอดดวงใจของเราออกไปเก็บไว้นอกกาย <laughs> ไม่เช่นนั้นเสร็จมันแน่ โอมแผลจงหา น
เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยถูกศรวิเศษทะลุอกขนาดนั้นแล้วยังไม่เป็นอะไรอีกแปลกจริง
อันที่จริงข้ามาเพื่อจะฆ่าเจ้าพิเภกแต่เมื่อเจ้าลักออกปกป้องจนถูกหอกปักอกแทน ก็ถือว่าเป็นคราวเคราะห์ของมันก็แล้วกันรอวันตายได้เลยเจ้าลักแล้วศึกครั้งหน้าข้าจะมาเอาชีวิตเจ้ากับไอ้พิเภกให้จงได้ <laughs> ไปละ
โธ่น้องรักถูกหอกอีกแล้วเหรอเนี่ย
เป็นเพราะช่วยข้าแท้ๆเลย <laughs> โธ่ไม่นะ
ท่านพิเภกมียาอันใดที่รักษาชีวิตน้องข้าได้ก็จงเร่งบอกข้าเถอะข้าจะให้หนุมานไปหามาให้ได้โดยด่วนที่สุด
จะต้องใช้ต้นสังกรณีและตรีชวาซึ่งขึ้นอยู่ที่เขาสันชีพสัญญีในทวีปอุดรมาผสมกับมูลโคอุสุภราชซึ่งเป็นพาหนะของพระอิศวรอาศัยอยู่ที่ถ้ำอินทการแล้วนำมาบดด้วยแท่นหินบดยาซึ่งพญาการนาคเก็บรักษาเอาไว้และลูกหินกลิ้งที่ทศกัณฐ์ขอไปทำหมอนหนุนหัวเมื่อเอามาบดยานี้ก็จะเกิดผลสำฤทธิ์แก้พิษหอกกบิลพัทได้พะยะค่ะ
หนุมานไปเอาทุกสิ่งที่ท่านพิเภกกล่าวมาให้ได้ครบโดยเร็วด้วยเถิด
พะยะค่ะ อ๋อเขาสันชีพอยู่ที่นั่นเอง ข้าแต่เทวดาอารักษ์ข้าขออนุญาตนำต้นสังกรณีตรีชวาไปรักษาพระลักษณ์ด้วยเถิด ต่อไปก็ไปทำอิทการเพื่อเอามูลของโคอุสุภราช ท่านโคอุสุภราชพาหนะอันศักดิ์สิทธิ์ของพระอิศวรข้าขอมูลของท่านไปผสมทำยาเพื่อรักษาอนุชาของพระรามด้วยเถิดเจ้าข้า
เอาไปเลยละอนุญาตแต่มันค่อนข้างจะเละสักหน่อยนะเพราะข้าท้องเสีย
ขอพระทัยพระเจ้าข้า ขอฝากไว้เป็นก้อนเมฆนี้ก่อนแล้วกัน ต่อไปก็เมืองบาดาล อาเจียก ขอคารวะท่านท้าวกาลนาค
มาพบเราด้วยเรื่องอันใดลือหนุมาน
ข้ามาขอยืมแท่นหินบดยาเพื่อนำไปรักษาพระลักษณ์อนุชาของพระรามพะยะค่ะ
ของถูกหอกกบิลพัทแห่งกรุงลงกาเขาแล้วสิท่า เอาเอาไปแต่สำหรับลูกหินกลิ้งที่จะบดยาคู่กับแท่นหินอยู่ในห้องนอนของทศกัณฐ์เจ้าหาทางไปเอามาเองแล้วกัน
ขอพระทัยพะยะค่ะ เอาไปเก็บไว้บนก้อนเมฆก่อนดีกว่า ต่อไปก็กรุงลงกา ต้องร่ายมนต์สะกดให้หลับไหลไปทั้งเมืองโอมเพียง คืนนี้มานอนอยู่ในปราสาทหลังไหนเนาะ อ่าฮะ เจอแล้ว อยู่นี่เอง พอพระรักษ์ถูกหอกกบิลพัดก็เอาลูกหินกลิ้งเก็บรักษาไว้ใกล้ตัวเอามาทำเป็นหมอนหนุนหัวชนะจะทศกัณฐ์ ตื่นขึ้นมาต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแน่นอน <laughs> ได้มาครบแล้วพะยะค่ะ
ท่านพิเภกจงจัดการปรุงยารักษาน้องเราโดยเร็วด้วยเถิด
พะยะค่ะ